สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชายวันนี้นะครับ เราก็ติดตามการเมืองเพราะว่าการเมืองกับเรื่องปากท้องแล้วก็เรื่องวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยมันคู่กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีประชาชนไม่มีพวกเราที่ไปใส่ใจเรื่องการเมืองถึงเวลาเขาเลือกสสเลือกตัวแทนเราก็เลยไม่ต้องรู้ว่าพรรคไหนมีนโยบายใดมิฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องรู้รู้ว่าพรรคไหนทำประโยชน์ทำนโยบายที่ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้มีเศรษฐกิจที่ดี หนี้ครัวเรือนลดลง การตลาดดีขึ้น ในครอบครัวมีเงินใช้จ่ายในครอบครัวมี ความสุขนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมเห็นพฤติกรรม ของคนรุ่นใหม่ของเด็กๆรุ่นใหม่ ครับ แปลกใจ แปลกใจ แปลกใจผู้ใหญ่ที่สนับสนุน แปลกใจจริงๆวันนี้จะตั้งหัวข้อว่า ล้ำเส้น ล้ำเส้นนี่นะครับ เส้นที่มันอร่อยอร่อยเนี่ยเขายกให้เป็นความเลิศล้ำ แต่ถ้ามันล้ำเกินไป มันก็จะไม่มีความอร่อยละมันจะเกิดความเละ ล้ำเส้นตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ตอนแถลงกับก้าวไกลก็ไม่มีใครเขาเอาก้าวไกล เราต้องยอมรับก่อนนะ เราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนเปิดใจก่อนเปิดหูเปิดตาเปิดใจอย่าใจบอดนะครับแม้กระทั่ง พรรคไหนหรือใครก็ไม่เอาด้วย ด้วยเงื่อนไขที่ตัวเองทำเอาไว้ หลังจากนั้นพอก้าวไกลตั้งไม่ได้มอบหน้าที่ฉันทามติ จากพรรคก้าวไกลให้พรรคเพื่อไทยเป็นผู้จัดตั้ง เขาทำตามกติกาทุกอย่าง แต่สิ่งที่มันล้ำเส้นที่เราเห็นวันนี้หนึ่ง พรรคเพื่อไทยต้องการ ความเห็นต้องการความรู้สึกว่ายังมีก้าวไกลอยู่เนี่ย แล้วคุณจะเห็นด้วยไหมจะโหวตให้ไหมถ้าจัดตั้งรัฐบาลเป็นอย่างนี้อย่างนั้น หลายๆคนที่เรียกตัวเองว่าคนรุ่นใหม่กลุ่มทะ ทะลุวัง สามกลีบสิทธิเสรีภาพและ มิตรภาพพลาดอนภาพ รวมไปถึงประชาธิปไตยที่กำลังเรียกร้องกันอยู่นี้ และเกลียดนักเกลียดหนาเผด็จการแต่สิ่งที่เห็นการกระทำเกิดขึ้นก็คือเอาหุ่นไปเผา เอาสีไปสาด เอาแป้งไปโรยนะครับ ทำได้แต่ไม่ใช่ไปบุกรุกนี่มันล้ำเส้นการบุกรุกล้ำเส้น แสดงออกที่หน้าพรรคของตัวเองที่ตัวเองสนับสนุนก็ได้ ไม่ต้องเอ่ยปากไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นเด็ก เป็น พวกที่อยู่ในพรรคไหน เป็นกลุ่มคนที่เชียร์พรรคไหน เราก็รู้นะครับ ทีนี้พอเพื่อไทยเขา เจอปัญหาแบบนี้มันตั้งไม่ได้ ก็ประกาศที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเพื่อเป็นสารตั้งต้นอย่างน้อยๆก็มีสองร้อยกว่าคะแนนขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ ก็ไม่ควรนะครับผมเห็นเด็กและถอยเถื่อนกากสะทุนมาก การแสดงออกคือเป็นการล้ำเส้น ไม่รู้จักกาลเทศะ ที่ผมเคยพูดอยู่ตลอดไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ อายุเท่าไหร่ เป็นอย่างไร เขาเป็นใคร เราถามเขาได้ ไปขึ้นมึงขึ้นกูขึ้นไอ้เหี้ยไอ้หาไอ้เหวด่าแบบนี้ ล้ำเส้นมากไปนะ ถ้าเราจะเรียกร้องในความที่อยากให้เห็น เขาต่อสู้กับเผด็จการอยากได้ประชาธิปไตย ผมว่าตัวของกลุ่มทะลุวัง กลุ่มของก้าวไกลที่ปล่อยพฤติกรรมเด็กในคาถาออกมาแบบนี้เนี่ย เป็นตัวเผด็จการเอง ไม่ใช่ต้องการประชาธิปไตยละ แม้กระทั่งสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวก็โดนขวดน้ำฟาดขวดน้ำเฟี้ยง โดนขว้าง เขาห้ามปราม ก็ไม่หยุด ก็บอกเขาไม่ต้องมาทำข่าว นี่มันล้ำเส้น ล้ำเส้นเกินที่จะเยียวยา รุ่นพี่ที่อยู่ในทะลุวังเข้าไปห้าม โดนน้องรุ่นน้องตะคอกใส่หน้า มันล้ำเส้น เกินขอบเขตเกินเยียวยา ถามเขามึงไอ้เหี้ยไอ้หาไอ้เหว คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ญาติพี่น้องและคนที่สนับสนุนด้วย คนที่เห็นดีเห็นงามกับกลุ่มนี้ด้วย ที่เชียร์ก้าวไกลทั้งหมดเนี่ย ควรจะช่วยกันตักเตือน นี่มันล้ำเส้น ล้ำเส้นจริงๆวันนี้เราเห็นพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่การแสดงออก คุณต้องการประชาธิปไตยแต่คุณเป็นเผด็จการซะเอง ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าอะไรพรรคเพื่อไทยในฐานะที่คุณเลือกก้าวไกล คุณไม่ได้เลือกเพื่อไทย เข้าใจไหมฮะ คุณมอบฉันทามติให้เพื่อไทยไปจัดตั้งรัฐบาลแล้ว คุณอย่าล้ำเส้นสิ พวกคุณล้ำเส้นเองกองเชียร์ก็เหมือนกันครับล้ำเส้น ที่หน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ผมเห็นเพื่อนๆอุดมการณ์น้องๆนุ่งๆที่นั่งแท็กซี่ขับแท็กซี่ไป ผมรู้จักเกือบทุกคนนะ ไอ้ข้าวเหนียวอ่ะ มันน้องผมนี่แหละทำไปถือพานถอดเสื้อ มึงอย่าสร้างภาพไอ้ข้าวเหนียวกูรู้จักมึงดี มึงจะไปเรียกร้องอะไรกูรู้มึงมึงขับแท็กซี่อยู่ทุกวันเวลาไม่มีมึงก็บอกอาจารย์อาจารย์ หลายเรื่อง มันเรียกผมอาจารย์ ไปถามตัวมันได้เลยนะไอ้พวกที่ออกไปเยอะๆอยู่หน้าพรรคเพื่อไทยพวกกลุ่มแท็กซี่ ออกไปต่อสู้ไปรณรงค์ผมเป็นคนแรกออกไปก่อนพวกมันมาที่หลังด้วย ผมเรียกร้องรัฐธรรมนูญปีสี่สิบก่อนจะมาเป็นอปช อย่าล้ำเส้นครับ และคนที่มาด่าผมเวลาผมออก TikTok นู่นนี่นั่นเวลาผมลง Facebook เวลาลง YouTube ลง Twitter ด่าผมคุณลืมอุดมการณ์ผมไม่ได้ลืมแต่คุณน่ะไม่ได้เลือกเพื่อไทยคุณล้ำเส้นผมทำไม คุณเลือกก้าวไกล คนที่ทรยศพวกคุณคือก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทย เข้าใจไหมครับ เพื่อไทยเขาไม่ได้ทรยศเสียงเขาเลย และบางคนที่ออกไปแสดงเกินขอบเขต เพื่อเรียกราคาน่ะ มันไม่ได้ราคาหรอกน้อง บอกไว้ก่อนไม่ได้ราคาเลย ไม่ได้ราคาเลย คุณรู้อะไรลึกๆไหมผมนี่รู้มาหมดนะ ก้าวไกลน่ะตีเนียนอยู่ตอนนี้แต่อีกขาหนึ่งก้าวไกลก็โทรคุย ตัวก้าวไกลก็อย่าปล่อยเด็กของตัวเองมาล้ำเส้น วันนี้ ผมบอกเลยว่าล้ำเส้นพวกคุณจะเป็นเผด็จการเอง มิฉะนั้นคุณเชียร์ก้าวไกลคุณต้องไปคุยกับก้าวไกลทำไมถึงไม่ตั้งรัฐบาลให้ได้ เราเชียร์เพื่อไทย วันนี้เราก็ต้องให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเศรษฐกิจ แล้วค่อยไปแก้รัฐธรรมนูญ แล้วค่อยแก้สองเจ็ดสองสมัยที่แล้วใครเป็นคนหุบปาก ก้าวไกลครับ หุบปากทำไมอ่ะเพื่อไทยเสนอแก้สองเจ็ดสองเพื่อไทยทั้งพรรค เสนอทั้งหมดก้าวไกลมันปิดปากทั้งพรรคแสดงว่าเป็นคนที่ตายแล้วเท่านั้นที่งดออกเสียง เหมือนกับที่คุณไปว่าสวเขาด้วย ผมไม่ได้เชียร์สวไม่ได้เชียร์ลุง คุณล้ำเส้น เอาละครับขอบคุณมากนะฮะช่วยไปเปิดหูเปิดตาเปิดใจ ใจบอดบอดเอาออกให้เห็นด้วย ว่ามันคืออะไรความจริงมันคืออะไร คนมีเงินอยู่ได้คนไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้ คุณจะรอกี่ปีกี่ชาติคุณก็มีตังกินการใช้แต่คนอื่นเขาไม่มีตังค์อะเงินจะไปโรงเรียนค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าทุกอย่างเขาไม่มี มิฉะนั้นวันนี้ ผมเสนออย่างเดียวว่าเจ้าชายบอกว่าล้ำเส้นครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ